แต่เราทำที่ที่ตั้งแต่ลูกทำนะคะ
ค่ะ
เห็นไหมลูกอ่าลูกไก่เห็นไหมมันจะมันจะฟูออกมามันจะมันจะบานหมดเลย
เซฟกลายเป็นสีสมอน
เห็นไหมสวยไหมคะ
สวยค่ะ
อ่า
เนี่ยก็ตาม เออ ก็ก็ไปตากแดดแล้วมา
เอาทำเลย
การเด็กเลย
การ
พูดตามเด็กที่ละใช่ไหม
ไปไหนก็ได้ก็ได้
โหลต้อง
ไม่ว่าว่าไม่ดีเป็นพ่อลูกจะไล่เป็นไหมไม่เอาลงลง
เอาไม่การหนังเลยไม่การเร็ว
น้องตัวนี้มัน
เดี๋ยวเจ๊ก็จะเรื่องเป็นก็ได้เอาไม่จ่ายแรกไล่คนเดี๋ยว เอาคนคนแรกเอาเลยค่ะ
เอาไม่การเอา
ลูกคม ทำมันนี้เลยค่ะทำมันไม่ได้ช่วยเพื่อน ลูกลูกคมไม่เละก็ไม่แน่นึงลูกดึงเอาตักเลยค่ะตักเลยลูกตักเลยค่ะ ตักเลยเออ ตักเลยนะเอาเป็นนะเอาเป็นนี่เอาไม่ไม่ไม่โอเคเอาเป็นไม่เอา ให้มันรอดขึ้นก่อนเอาถึงลูกคมเลยลูกใจให้คมเลยค่ะ คมนึงก็ย่อแรงๆเลย แรงๆเออเอาโอเค
มันหนีมันหนี
เอาเศษคนต่อไป
ฟองหนีฟองหนี
ไม่ว่า
ทำเบาๆนายนี่นะหนังมันร้อนนะคะ
ต่อไปใครคะ อ่าเมวาค่ะเมวา
เสียงอ่ะ
กุ้งเลยตำไปไหนแล้วนี่
เมวาค่ะเมวาเอาเลยค่ะเมวาจับเลยค่ะเมวาไปจับที่ฟองลงเรียว อ่าใจได้เมวาใจได้อย่าเลขนักเลขเมวามันจุ้น
โอเคค่ะโอเคได้แล้วได้แล้ว
ไอ้ยาเป็นยัยเลยก็เมวา
ไปดีค่ะไว้นะ จับจับมือไว้แต่ว่าคนเล็กไม่อ่านตอง ร้อยค่ะร้อยหลกร้อยตักเลยค่ะ
ก็ว่าเป็นนี่เป็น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 เบียดจังเป็นนี้ว่ะ
อ้าวเบอร์ต่อไปค่ะ
น้องลำไยค่ะ
อ่าน้องลำไยมาค่ะน้องลำไย น้องลำไยมายิ้มมาเลยค่ะ แสดงว่าสามารถ
จำเร็ว
เฮ้ยเลยมันคุ้มอ่ะ
มาเลยเอาเลยเอาตักเลยค่ะ
อันมันของยาวมาก ดุงหมดเด้งนะ
เอาตักเลยค่ะ
ซื้อ